เสน่ห์ของผู้เจริญ นิวาโตจะความอ่อนน้อมถ่อมตน สวัสดีครับเหล่ากัลยาณมิตรผู้มีใจใฝ่ในความดีงามทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่เส้นทางแห่งมงคลชีวิตอีกครั้งนะครับ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ถึงคารวะ หรือความเคารพ ซึ่งเปรียบเสมือนการเปิดประตูใจของเราออก เพื่อยอมรับนับถือในคุณงามความดีของผู้อื่น เมื่อประตูใจของเราเปิดออกแล้ว คุณธรรมที่จะต้องตามมาโดยทันที ซึ่งจะทำให้เราเป็นที่รักใคร่ และเป็นผู้ที่สามารถตักตวงคุณงามความดีได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ คนเราแม้จะมีความรู้ความสามารถมากมายเพียงใด แต่ถ้าหากเป็นคนแข็งกระด้าง เย่อหยิ่งจองหอง ก็ยากที่จะหาความเจริญและความสุขที่แท้จริงได้ ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน กลับเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ เป็นที่รัก และเป็นผู้ที่ได้รับโอกาสดีๆในชีวิตเสมอ นี่คือหัวใจของมงคลชีวิตข้อที่ ยี่สิบสอง ที่เราจะมาศึกษาและน้อมนำมาประดับใจของเราในวันนี้ครับ นิวาโตจะเอตัมมังคลมุตตมัง มงคลข้อนี้คือนิวาโตจะ แปลว่า ความเป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นมงคลอันสูงสุด เรามาทำความเข้าใจความหมายกันนะครับคำว่าวาตะ แปลว่าลม ในที่นี้หมายถึงลมปากที่โอ้อวด หรือลมเบ่งที่แสดงถึงความเย่อหยิ่งถือตัวตน ส่วนนี้เป็นคำอุปสรรคที่แปลว่าไม่มี หรือปราศจาก ดังนั้น นิวาตะ จึงแปลตรงตัวว่า ปราศจากลม คือไม่พองลม ไม่เบ่ง เป็นผู้ที่สงบเสงี่ยม ไม่โอ้อวดคุณงามความดี หรือความสามารถของตนเอง แม้ว่าตนเองจะมีสิ่งเหล่านั้นอยู่จริงๆก็ตาม ความอ่อนน้อมถ่อมตน เกิดจากการที่เราสามารถกำจัดกิเลสตัวร้ายที่ชื่อว่ามานะลงได้ มานะคือความถือตัวตน ซึ่งมีอยู่สามระดับคือ หนึ่ง ถือตัวว่าดีกว่าเขา ดูถูกเหยียดหยามคนที่ด้อยกว่าเรา สอง ถือตัวว่าเสมอกับเขา ไม่ยอมรับฟังหรือไม่ให้เกียรติคนที่มีความสามารถทัดเทียมกัน สาม ถือตัวว่าด้อยกว่าเขา แต่เป็นแบบทิฏฐิ คือการน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่กล้าทำความดี เพราะคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ ผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน คือผู้ที่สามารถละมานะทั้งสามอย่างนี้ได้ เป็นผู้ที่ปฏิบัติตนต่อผู้อื่นอย่างเหมาะสม กับผู้ใหญ่ก็ให้ความเคารพ กับผู้ที่เสมอกันก็ให้เกียรติ และกับผู้น้อยก็ให้ความเมตตา เป็นผู้ที่พร้อมจะเรียนรู้และยอมรับฟังผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าผู้นั้นจะมีสถานะใดก็ตาม ผมอยากจะเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้เห็นภาพนะครับ ภูเขาที่สูงชันและเต็มไปด้วยก้อนหิน น้ำฝนที่ตกลงมาก็ไม่อาจซึมซับเก็บไว้ได้ ไม่นานก็ไหลทิ้งไปจนหมด ฉันใดก็ฉันนั้น คนที่แข็งกระด้าง เย่อหยิ่งเหมือนภูผา ก็ไม่อาจเก็บรักษาคุณงามความดี หรือรับฟังคำสอนจากใครได้ ในทางตรงกันข้าม มหาสมุทรที่อยู่ต่ำที่สุด กลับเป็นที่ไหลรวมของแม่น้ำทุกสายในโลก ฉันใดก็ฉันนั้น ผู้ที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ทำตนให้เหมือนอยู่ต่ำ ย่อมเป็นที่ไหลรวมแห่งคุณงามความดี ความรู้ และโอกาสทั้งหลาย จากทั่วทุกสารทิศ ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องราวของพระราธะ ท่านเป็นพราหมณ์แก่ๆที่มาบวชตอนอายุมากแล้ว พระภิกษุรูปอื่นก็ไม่กล้ารับท่านเป็นลูกศิษย์ เพราะเกรงว่าจะสอนยาก แต่พระสารีบุตรด้วยความเมตตาจึงรับท่านไว้ พระราธะแม้จะอายุมาก แต่ท่านเป็นผู้ที่มีนิวาตะอย่างยิ่งยวด เป็นผู้ง่ายดายสอนง่าย พระสารีบุตรสอนอะไร ท่านก็น้อมรับมาปฏิบัติ ด้วยความเคารพอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้เองทำให้ท่านสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในเวลาอันรวดเร็วสำหรับพวกเราในวัยนี้เป็นวัยที่มีประสบการณ์ชีวิตมามากมาย บางครั้งเราอาจจะเผลอคิดว่า เราอาบน้ำร้อนมาก่อน แล้วก็ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ นี่คือมานะที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับ การฝึกเป็นผู้ฟังที่ดี การเปิดใจรับฟังลูกหลาน แม้บางเรื่องเราอาจจะไม่เห็นด้วย แต่การรับฟังด้วยความเข้าใจ ก็คือการฝึกนิวาตธรรม ที่จะทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก และเป็นที่เคารพอย่างแท้จริงครับ ความอ่อนน้อมถ่อมตนจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความเข้มแข็งที่แท้จริง คือความสามารถในการเอาชนะตัวตนของเราเองได้ครับ ผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสมบัติในใจ ย่อมได้รับอานิสงส์คือ หนึ่ง เป็นที่รักใคร่ ไว้วางใจ และอยากช่วยเหลือของคนทั่วไป สอง ทำให้สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างไม่มีขีดจำกัด สาม เป็นผู้ปราศจากศัตรู เพราะไม่เคยยกตนข่มท่าน สี่ มีจิตใจที่เบาสบาย ไม่ต้องแบกหัวโขนแห่งความเก่งกาจไว้ตลอดเวลา ห้า ย่อมเป็นผู้ที่มีแต่ความเจริญก้าวหน้า ดังคำที่ว่า คนอ่อนน้อมย่อมไปได้ไกล สำหรับการนำไปปฏิบัติในสัปดาห์นี้ ผมอยากจะชวนทุกท่านมาฝึกละมานะ สร้างเสน่ห์กันครับ การบ้านทางใจในสัปดาห์นี้คือ ให้เราลองฝึกใช้คำพูดติดปาก ที่แสดงถึงความอ่อนน้อมดูครับ เลือกมาสักคำก็ได้ เมื่อมีคนให้คำแนะนำ แทนที่จะรีบปฏิเสธ ให้ลองกล่าวคำว่า ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับ ค่ะ ก่อนเสมอ เมื่อเราทำผิดพลาด ให้กล้ากล่าวคำว่า ฉันขอโทษอย่างจริงใจ เมื่อมีคนทำดีกับเรา ให้กล่าวคำว่า ขอบคุณอย่างซาบซึ้ง คำพูดง่ายๆเหล่านี้ คือเครื่องมือที่ทรงพลังในการลดมานะ และสร้างไมตรีได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ โดยสรุปแล้ว มงคลข้อที่ ยี่สิบสอง คือการสอนให้เราเป็นดั่งรวงข้าวที่น้อมลง เป็นดั่งมหาสมุทรที่รองรับทุกสรรพสิ่ง คือการทำลายกำแพงแห่งความถือตัว เพื่อเปิดรับคุณงามความดี และโอกาสให้เข้ามาในชีวิตได้อย่างเต็มที่ ผู้ใดมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสมบัติในใจ ย่อมได้รับอานิสงส์ คือเป็นที่รักใคร่ ไว้วางใจ และอยากช่วยเหลือของคนทั่วไป เป็นผู้ที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างไม่มีขีดจำกัด เป็นผู้ที่ปราศจากศัตรู เพราะไม่เคยยกตนข่มท่าน เป็นผู้ที่มีจิตใจที่เบาสบาย ไม่ต้องแบกหัวโขน แห่งความเก่งกาจไว้ตลอดเวลา โดยสรุปแล้ว มงคลข้อที่ ยี่สิบสอง คือการสอนให้เราเป็นดั่งรวงข้าวที่น้อมลง เป็นดั่งมหาสมุทรที่รองรับทุกสรรพสิ่ง คือการทำลายกำแพงแห่งความถือตัว เพื่อเปิดรับคุณงามความดีและโอกาส ให้เข้ามาในชีวิตได้อย่างเต็มที่ ผู้ใดมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสมบัติในใจ ย่อมเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ เป็นที่รัก และเป็นผู้ที่จะพบกับความเจริญอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก่อนจะจากกัน ขอเชิญทุกท่านนั่งในท่าที่สบาย หลับตาลงเบาๆครับ ให้เราลองทำจิตใจของเราให้เบา ให้ว่าง และอ่อนโยน หายใจเข้า น้อมระลึกถึงคุณธรรมของผู้เจริญทั้งหลาย ผู้ที่มีความอ่อนน้อมเป็นปกติ หายใจออก ปล่อยวางความสำคัญมั่นหมายในตัวตน ปล่อยวางความยึดมั่นในความคิดของเรา ปล่อยวางความแข็งกระด้างทั้งหลายออกไป ขอให้จิตใจของเราจงเป็นดั่งผืนดินที่อ่อนนุ่ม ที่พร้อมจะน้อมรับทุกสิ่งด้วยความเข้าใจ และพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอ ขออานิสงส์แห่งนิวาตธรรมนี้ จงเป็นเครื่องประดับที่งดงามในใจของทุกท่าน